สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เอาถ่ายต่อเอาใช้กล้องนะ ใช้กล้อง โอ้ย แดกดัก
มาแล้วยายไล่ลงพื้นที่แล้วพี่น้องครับ
โอ้ยผมเป็นการใช่เด้
ยายไล่ได้นี่ โอ้ยายไล่พบปะแฟนคลับ FC แล้วเว้ย
เอากล้องมาเถอะเพื่อน หาโทรศัพท์มาเจอวันนี้เอา
ยายกองมาพี่
กล้องมาใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยกุญแจรถกูเสียเลย
มานี่มานี่ผมจะถ่ายให้
เอาถ่ายให้เพื่อนกับเพื่อนสาวเด้อ เรียนตั้งแต่ป.2น้ำกันพุ่น
จ้า
พอดีเอาผัวป.3
จ้า เบิ่งเรื่อยเด้
นี่เลย
เอาเด้อหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พุ่นน่ะ มามามา
หลายนะ
จ้าจ้า
ยายไล่ ผัวเจ้านั่งอยู่ทั้งคน
เออถามมา
ยายสำลี ยายอุ๋งอิ๋งมาบ่
ผู้ใดเกาะ
ยายสำลี
โอ้ยแล้วมาบ่ได้ตอนเราวินไฟ
เออ
มาบ่ได้วินไฟปวดหัว
เออ
บ่แม่นไหน ยาย
ยาอยู่สาย
บ้านน้องคู่น่ะเนาะ
มาบ่ได้ แล้ววินไฟเครื่องเสียงมันดังแห้ง
ไม่ใช่สั่น
เฒ่าแล้ว
อันนี้ผู้ใด
ยายไล่ครับ ยายไล่ครับ
กันบ่ได้บ่เรียนป.2น้ำกันนั่น
เออเออ
ไปเรียนป.2นำกัน
ยายไล่ผัวเจ้าอื่น
ผู้ใดอีก
พูด มาหาผัวเจ้าแน่นี่
อันลุกทายดีๆอย่านั่งทาย
เออ
ลุก
ขายมันสบาย
โอ้ยายไล่แล้วพ่อผัวเราล่ะครับ
ผัวผู้ให้ไปนี่บ่เอาเด้อ
เว้ยเฮ็ดจังไดเนาะเห็นงานตากแดด
เออเอาใช้ละกล้องไม่ใหญ่อยู่ใช้
เอา ไอ้กงไม่ใหญ่
ฮะ โอ้ย
โอ้
นี่ผู้ที่ถือเลข
เออ
นี่ละผู้ที่ถือเลข
เออยายไล่เลยกระตาหมากเลยเว้ย
เดี๋ยวกูกินมะม่วงก่อน
โอ้ยยาย มันแม่นอยู่บ่ยาย
ม่วง
บักซีดา
ไม่หรอก ครับแบบไม่ทายผม
เออ
1 2 3 4
เออ
อ้าวบ้า
มาพี่ยายพี่ผู้บ่าวพี่
โอ้ยใช่ล่ะ
เสื้อขาวน่ะ เออ
ผู้บ่าวอีหลีตัวนั้น
ผู้บ่าวมาเร็วเร็วเร็ว
ผัวไปใส่เหมือนผัวไปใส่
พี่
ดีดียังเอามัน แน่ เดี๋ยวจะพาหาดอก
น้องบักเล่น้องบักเล่
เล่ใส่
เล่
ก็เสียแผลยาย
น้องมันอยู่แท้
บ่กล้าถามเขาแล้วเนาะ
เอาถามเบิ่งถามได้
บ่
ผู้บ่าว เอายายมา ผู้บ่าวไง
ผู้บ่าวอยู่ใจแล้ว
โอ้ผู้สาว
ตีนเขาจะตำมึงแล้ว
โอ้ยว่าแต่
เอ้า สบายดีบ่
เออพุ่นหาหมู่เพิ่น
เออ
เออ
เป็นจังได
เรียนมาในกันอยู่ป.2เรียนมาในกันอยู่ป.2
ลูกผัวขั้วก้นนี่จะเป็นจังได
ฟ้าเพิ่นเที่ยวมากันบ่
ลูกผัวขั้วก้นเป็นจังไดชั่วมือนี่
บ่มี
บ่มีตายหมดแล้วบ่
บ่ตายบ่มี
ห่วย
แม่น
คือสิว่าเวแท้เท้า คือสิว่าเวแท้
มีอยู่ของพ่อใหญ่อยู่บ้าน
โอ้บ่ได้เอามา
บ่
ให้รับเฝ้าเฮือน
พ่อบ้าน
ที่อยู่สอดแจ้งบ่นี่
จักแล้วม่วนก็อยู่สอดแจ้ง
มวนบ่มวนเมื่อแม่มันล่ะเนาะ มวนเบิ่งหาจะแตกหยัง
ฮะคือจังวางสั่น
เอาคันบ่มวนก็เมื่อตัวเนาะ
โอ
บ้านอยู่ใกล้กับบ่
้
อยู่อำเภอใดเฮ้ย
เมื่อแล้ว ที่ละ
ศรีรัตนะโอ้
โอ้นี่เลยไป
ผ่านมาโอ้บ่ใกล้บ่ใกล้
พุ่น
จ้ะ
สมัยตะกี้ย่างหาผู้บ่าวอยู่แม่นบ่ คือผู้บ่าวยังมาหา
ยายังมาหา
เออความสวยบ่ธรรมดาเด้ความสวยบ่ธรรมดาเด้ยืนหนึ่งอีกขาหนึ่งอันเหยียบตะปู บอกเลขแน่พุ่นนะ
แน่
มาใจใช้อีกบอกเลขแน่พุ่นนะ
จักคุ้มสิเล่น
เจ้าน้อยนี่ล่ะ อีกชั่วโมงหนึ่ง เอ้าผู้อยู่ทางหลังน่ะเป็นจังไดอ่ะ
เอาไปหาหมูหาหมูหาหมู
ฮะ ยายไล่ยายไล่
อายุเรา 84ได้ยาย
ใช่ล่ะ ใส่84น่ะ
พุ่น
เอ้า เท้าเป็นจังได กินข้าวไป
แล้ว
กินกับหยังเออ กินกับหยัง
กับตำชม
ตำโฉมบ่ข้าวกับกินตำโฉมคือกัน อยู่สอดแจ้งบ่
อยู่
เอออย่าเมื่อเด้อ
บ่เมื่อเราคันหมอลำบ่ลงให้
นี่ เออ
โอ้ยหมอลำมวนขนาดนี้ย้ายมือเนี่ย
ลูกผัวข้อกดสำบายดีบ่อยู่บ้าน ให้มันเฝ้าเฮือนนั่นบ่เออมันนอนตายอยู่เฮือนล่ะ
เออ
หาผัวใหม่เลยเฮาความสวยเฮาบ่ธรรมดาอยู่แล้ว พี่น้องคือบ่ทันเข้ามาหลายเนาะ
ทยอยมาเรื่อยๆ
อ่ะผู้นอนก็มีบัดโอ้ย
โอ้ย
ไปเฮา
ไป
ไปอีกไปอีก
ทางพี่พูดทางพุ่นยายพุ่นพุ่นพุ่นกลุ่มใหญ่ๆพุ่นดิ
ใช่ล่ะ โอ้ยลูกผู้เฒ่าสมัยใหม่บ่เคี่ยวหมากขาดแต่ของ
ไป อ่า
ขาดแต่ของอย่างเดียว เขาบอกว่าความมีแหงไม่เคยปราณีใคร
เออ
เออนี่ ไม่แต่บ่มีผัวจักคนนี่
บ่มีได้ผัวนั่น
บ่มีผัวจักขอเสียงคนบ่มีผัวด้วยจ้า คุณน่ะ
เออ
สีเขี้ยวไปนา คุณน่ะแขวไปใส่เหมือนละแขวนั่น
ไปบ้าน
เฮ้อ
ไปบ้าน
แขว
ไม่ใหญ่มากแห้งเด้อจังมา
เฮ้ยเท้า ไปทางบุญดอก เฮ้ยลบหลานหน่อยลบ
ไปแล้วลบลบลบหลานหน่อยลบ
ที่ไหนนะ
หมอไปนะพี่
ไม่ใหญ่จังมา คันบ่มาก
มาจะใช้เลยเฮ้ย
บ่มาบ่มา
เออ
มาแต่บ้าน
ผัวเก่าซื้อให้ ปะมาแล้ว ปะแล้ว ปะแล้วมันของน้อยเลยปะ
แม่น ของใหญ่
มักของใหญ่ตัวเนาะ
คนเฮาบ่ใหญ่บ่อยู่ได
ตีขึ้นเยอะเลยครับ
คุณน่ะ
แต่แม่ใหญ่ยังมักของใหญ่
บ่
ของแม่ใหญ่เสียแล้ว แม่ใหญ่เฒ่าแล้ว แม่ใหญ่เลยบ่
แต่ที่ไหนเนาะ เอา เข้าวัดเข้าวา เฮาหลุด เฮาเข้าวัดเข้าวา ไปหาหลวงพ่อบัดนี้
70 คืนแล้ว
หลวงพ่อใหญ่ใหญ่ซุมื้อนี่
ใหญ่ก็ซ่าง
บ่ บ่ พุ่งเล่า พุ่งเล่า คิดเป็นแนวอื่น ฮะ บ้านคอยบ่ โอ้ย โขงเจียมอุบลพุ้น
โขงเจียม
ผัว 11 คน
โอ้ ยังเอาน้อยแท้
เฮ้อ
เอาฮอด 20
สิเอาให้มันฮอด 20 อยู่
เลือกเอาที่
เลือกเอาตัวเนาะ ผู้ใดน้อยกับป๋าแม่มันแล้ว เออ กินข้าวกินน้ำไป
มาอันคือกระตามากมาก โอ้ แม่ใหญ่เอาเคี้ยวหมากสั่นเด้อนี่ มาเอาคือเงินนี่
ผู้เฒ่าสมัยใหม่เขาบ่เคี้ยวหมาก เลาะเซิงอย่างเดียว
โอ้
เออ ไปนำเฮาบ่ จะพาไป <laughs> ความมีแฮงไม่เคยปรานีใคร
เออ
โอ้ย แต่ไม่ยังนั่งอีกแล้ว
เออ หน้าแดกดาก 84 แล้ว 84 เออ 84 เท่าไหร่ล่ะนี่ โอ้ย เป็นน้องเขา 10 ปี แต่ว่าทางนี้ยังเซิงอยู่ไหน
เจ้ายังมีกำลัง
เออ บ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ค่อยเฮ็ด
เออ
มีแต่ไปกับไป
ถ้าเซิงอย่างเดียว
ยังมีกำลังอยู่
พ่อลูกหลายเนาะ
ฮะ
บ่มีแล้ว
บ่มี บ่มี กินยาคุม เดี๋ยวนี้ก็กินยาคุมอยู่นี่ แต่กินยาคุมอยู่
เออ แม่น ทานแต่เซิงอย่างเดียว
เออ ถ้า แดกนะ
หัวใจไผ
เราว่าแต่มัน
เออ
ได้นี่
ฮะ
น้อยหรือบักใหญ่ เอาสิเลือกเอาก็ได้
บักน้อยบักใหญ่พุ่นน่ะ
<laughs>
อิหยังน้อยอิหยังใหญ่เดี๋ยวนี้
ค่อยเสีย
ว้า
ก็น้อยเฮาก็พอใจ เฮาก็บ่เอา เฮาก็หาตัวใหม่
แม่น
เอายาย ยาย ยาย
เออ
ปิดคลิปยายก่อนมันสิโดน
เอาปิดให้แน่ ปิดให้ อ่ะ
เอา
อ่ะ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ มื้อนี้ถามข่าว ถามข่าวพี่น้อง อำเภอกันทรลักษ์ บ้านนาเนาะ ตำบลภูเงิน ถามข่าวพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน
แต่ยายอยู่บ้านนาสมบูรณ์ได
บ่
บ่แม่นบ้านนาแท้ ภาคจากนี้
ถืกเลขถืกเบอร์กันบ่
โอ้ย บ่
เอาครับ คลิปนี้ของช่องอ้ายกรรชัยฝากไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ไปนำแน่ ออกเยี่ยมยามถามข่าวครับ พี่น้องครับ
บ่เนาะ ไม่ถือปากกาจังใด เขาถือแต่ถุงยางอนามัย ปิดคลิปแล้วบ่
ปิดแล้วจ้า
เออ เอา
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ ยายไลเยี่ยมยามถามข่าวแฟนคลับ FC ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ